ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ความหลุดพ้นสองอย่าง ความหลุดพ้นในอย่างแรกก็คือ เจโตวิมุตติ ความหลุดพ้นด้วย อำนาจของ จิต การหลุดพ้นจากกิเลส ด้วยอำนาจของการ ฝึกจิต ให้ มีกำลังของ สมาธิ เจโตวิมุตติความหลุดพ้น จาก อาสวะกิเลส จนถึง ให้จิตมีความบริสุทธิ์ ก็โดยอำนาจของ ใจที่ ผู้ที่ปฏิบัติ สมถกรรมฐาน แล้วก็ต่อด้วยการ เจริญ วิปัสสนากรรมฐาน จนถึงขั้น สำเร็จเป็นพระอรหันต์ และท่านก็เรียกพระอรหันต์ประเภทนี้ว่า พระอรหันต์ สมถยานิก ก็คือมี การประพฤติปฏิบัติทาง สมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ความหลุดพ้นในประการที่สองก็คือ ปัญญาวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ ความหลุดพ้นด้วย อำนาจของ ปัญญา ความหลุดพ้น ที่บรรลุด้วย การ ขจัดหรือว่าการ กำจัด อวิชชาได้ ทำให้ สำเร็จเป็น พระอรหัตผล แล้วก็ทำให้ เจโตวิมุตติเป็น เจโตวิมุตติที่ ไม่กำเริบ ก็คือ ไม่กลับกลาย ต่อไปอีก นั่นก็คือ การ บรรลุเป็นพระอรหันต์ ปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นด้วยอำนาจของปัญญาก็คือ บรรลุด้วยการบำเพ็ญ วิปัสสนาภาวนาอย่างเดียว นั่นก็ท่านก็เรียกพระอรหันต์ประเภทนี้ว่าพระอรหันต์ สุขวิปัสสกะ นั้นความหลุดพ้นสองอย่าง อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง ตามพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา อาตมาภาพขอเจริญพรบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเจริญพร